เอาให้มา หันหน้าให้น้องกด
ว้าว ว้าว สวยสวยไหม นี่นะปุ๊หันหน้าหน่อย
สวยไหม
หน้าหน่อยความดีนะ
ซานตาคลอสเหรอ
ใช่สตคอร์
ขอบคุณอียัง
ขอบคุณแก๊ปอี
แล้วอะไรขาวๆตกลงมาลูก
มันเป็นฝอย
หิมะเหรอ
ใช่หิมะ หนูจะ
ใช่หิมะไหม
หนูไปเจอดูกับเจ๊
เอาไปให้ teacher ดูเลยเหรอ
เจ๊ ว้าวจริงๆว่าสวยจังเลย
ว้าวเลยเหรอ สวยไหมล่ะ
แล้วจะไปโรงเรียนด้วย
อ้าว เอาไปได้ยังไง มันใหญ่ไป
ต้องกดอีกทีนึงมันถึงจะมีเสียงเพลงอ้วน
กดอีกทีสิ
หนูจะเอาหนูจะดับอ่ะ
ดับ
นี่
เพลงก็ไม่ติดแล้วสิ
หนูจะดับอ่ะจะดับ หนูจะเอาหนูจะดับอ่ะ
ดับก็ไม่สวยสิ
ไหนอ้วนกดให้มามีดูหน่อย
ไม่ใช่หนูจะเอาเต้เต้กันเลย
กดเสียงเพลงให้มามีดูหน่อย
หนูแทนแทนแทนคนเดียว
ห่วงขี้ห่วง อ้วนขี้ห่วง
เล่นด้วยกันอีซื้อมาให้ทั้งสองคนเลย ไหนขอดูพี่ซันต้าหน่อย ว้าว
เอ๊ะมันมีถุงด้วยนะมีถุงแล้วของอะไรพวกนี้
ถุงของขวัญ วันเปิดไฟด้วยลูก
ใช่ เปิดไฟ